ก็อยู่กับพี่เจเนาะโอเค อ่าภาพไม่ชัดบอกพี่นะน้องๆก็มาเตะฟุตบอลนะ อ่ารออยู่ใช่ไหมการขอบคุณมากขอบคุณมาก ภาพชัดไหมการภาพชัดปะข้างบนฟ้ามามืดตึ๊บเลย โอเค อยู่กับพี่เจนะพี่เจโอเคพี่เจก็ สวัสดีครับสวัสดี น้องก็มาเตะฟุตบอลเนี่ย
เฮ้ยเฮียหลุด เจ๊ไม่เล่นน่ะกำลังมันเลย
<laughs> โอเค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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตอนที่นะให้ให้เปลี่ยนตัว
อ่ากลัวภาพมันไม่ได้อะภาพไม่ชัด พี่เจต้องมาดูเอง นนท์สวัสดีทีวีแมนสวัสดีการ์ดรออยู่ ภาพคมชัดไหมทุกคนภาพชัดปะ ดูอะไรมา อ่าการสวัสดี จำได้ทุกคนจำได้จำได้อ่าเนี่ยน้องเล่นฟุตบอลกันครับพวกว่า ก็พี่เจก็ ชัดใช่ไหมน้องนนท์ขอบคุณครับคุณครับสวัสดี เอฟ ซี พี่อู๋น้องการน้องนนท์นะครับอยู่กับพี่เจนะพี่เจก็พาอ่ามาดูฟุตบอลเนาะน้องๆก็มาเตะฟุตบอลกันนะครับยามเย็นๆออกกำลังกาย